ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตวิธีการเซฟสีที่เราชอบจากเว็บไซต์นะครับที่เราไปเจอมานำมาเก็บไว้ในแอป lumafusion ได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องมานั่งพิมพ์รหัสสีเพื่อที่จะเพิ่มเข้าไปเก็บไว้เป็นสีที่เราชอบ หรือเซฟรูปภาพสีจากเว็บไซต์ลงมาเก็บไว้ในเครื่อง แล้วจึงนำมาติดตั้งไว้ในแอป lumafusion เหมือนที่เคยสอนมาก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตในการเซฟสีในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับสำหรับการใช้งานในแอป lumafusion ส่วนวิธีการทำทำยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปสอนคลิปนี้กันเลยครับ โอเคครับ เราก็จะเริ่มด้วยการนะครับให้เพื่อนๆสร้างข้อความขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ลากลงมาเลย แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เข้าไปที่หน้าปรับแต่งได้เลยอ่ะตรงนี้เราจะค้างไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ในขั้นตอนนี้เราก็เข้าเว็บไซต์ที่เราต้องการได้เลยครับ ที่จะเลือกสีมาใช้งาน ผมเลือกสีพาสเทลแล้วกันนะครับ โอเคครับ เมื่อเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อมาก็เปิด Safari กับแอป lumafusion เป็น สอง หน้าต่างคู่กันนะครับ วิธีการเปิด สอง หน้าต่างคู่กันเนี่ย ให้เราใช้นิ้วนะครับ ปัดแถบเมนูด้านล่างขึ้นมา ลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ไปจิ้มค้างที่แอป lumafusion ครับ แล้วก็ลากขยับมาไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดให้เป็นหน้าต่างคู่กันแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้นิ้วนะครับ หรือว่าดินสอก็ได้หรือเมาส์ก็ได้นะครับ แตะค้างขยับจะแบ่งเป็นครึ่งๆก็ได้ หรือว่าจะให้ lumafusion ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เอาที่ถนัดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาทำการเพิ่มสีที่อยู่หน้าต่างด้านซ้ายมือของผมตอนนี้นะครับ เราเลื่อนมาที่ตรงสีที่เราต้องการจะนำไปใช้งานก่อนแบบนี้ จากนั้นก็มาที่หน้าต่างแอป lumafusion ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมนู Title นะครับ ในส่วนของการสร้างข้อความ ให้เรามาที่เมนู Face Color นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงถาดสีสีขาวตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จิ้มถาดสีตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะเห็นว่ามีตัวดูดสีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆจิ้มตัวดูดสีหนึ่งครั้ง เนี่ยครับ มันจะขึ้นตัววงกลมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวดูดสีแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วหรือดินสอนะครับ หรือว่าเมาส์เนี่ยนะครับ จิ้มค้าง แล้วก็ลากมาจุดที่เราต้องการจะดูดสีนะครับ ผมก็จะเริ่มจากสีชมพูนี้ก่อนเลย เมื่อเราปล่อยนะครับ จะเห็นว่าสีตรงนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับสีที่เราดูดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ อันนี้จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่มมาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แตะปุ่มบวกครับ แล้วสังเกตดูว่าสีชมพูเนี้ยจะถูกเพิ่มเข้ามาอยู่ในคลังสีที่เราเก็บเอาไว้นะครับ แบบนี้เลย แค่นี้เองครับ จากนั้นก็ทำซ้ำขั้นตอนเดิมก็คือจิ้มที่ตัวดูดสีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แตะเลื่อนมาวางตรงจุดที่เราต้องการจะดูดสี เมื่อปล่อยแล้วเนี่ยหน้าต่างนี้จะเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าถาดสีตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเดียวกับที่เราดูดมาเรียบร้อยแล้ว ก็ทำเหมือนเดิมครับ แตะปุ่มบวก สีตรงนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สีมันสามารถเพิ่มเก็บไว้ในคลังได้เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีจำกัดนะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ที่เอามาฝากกัน สมมุติว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลื่อนหน้าต่างนี้เป็นแอป LumaFusion อย่างเดียวเลย แล้วทดลองใช้งานสีดูครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีที่เราเพิ่มมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยเวลาเราเรียกใช้ก็จะง่ายแค่นี้เองครับ สามารถใส่ขอบได้ ใส่เงาได้ ประมาณนี้ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเพิ่มสีที่เราชอบจากเว็บไซต์เนี่ยเข้ามาติดตั้งในแอป LumaFusion ได้โดยตรงเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเซฟเป็นภาพมาเก็บไว้ในเครื่องก่อน แล้วก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์รหัสสีเหมือนที่เราเคยทำกันมานะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาชมไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้งานเป็นกันอยู่แล้ว และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แปดห้าสาม Cut Media ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ